สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับและน้องๆทุกท่านนะครับวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมและน้องๆมาพบกับ มดอีกชนิดหนึ่งนะครับที่เรานำเข้ามาเลี้ยงในบ้านของเรานะครับ และมดชนิดนี้นะครับเป็นมดที่ตัวผมเองเนี่ยค่อนข้างที่จะชื่นชอบนะครับเป็นมดที่เท่มากๆนะครับท่านผู้ชม
Okay.
เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่ามด ชนิดนี้คือมดอะไรตามไปชมกันครับ และมดที่เรานำเข้ามาเสริมกองกำลังมด ของเราก็คือ นี่ครับท่านผู้ชม มด หนามกระทิงดำนะครับท่านผู้ชม นี่ครับส่องดูใกล้ๆเลยนะครับท่านผู้ชมมันเป็นมดที่เท่มากเลยนะครับท่านผู้ชมมันมีหนามนะครับแหลมๆนะครับเหมือน มดหนามกระทิงขนทองนะครับแต่อันเนี้ยจะเป็นสีดำนะครับ ออกดำด้านนะครับท่านผู้ชม ตัวนี้ยังไม่สลัดปีกนะครับเป็นนางพญามดหนามกระทิงดำนะครับผม
Yes. Nope.
ในส่วนของมดหนามกระทิงดำเนี่ยนะครับท่านผู้ชม ลำตัวนะครับสีดำสนิทนะครับหัวอกเอวนะครับมีผิวขรุขระคล้ายผิวกระดาษทรายนะครับท่านผู้ชม ท้องเรียบเป็นมันนะครับ ลักษณะเด่นของมดหนามกระทิงดำเนี่ยนะครับท่านผู้ชม อ่า จะมีหนามนะครับทางด้าน หัวไหล่นะครับ อ่าใกล้ๆกับหัวนะครับท่านผู้ชม
Yes.
ก็จะมีหนามด้านบนเนี่ยนะครับพุ่งไปทางชี้ไปทางด้านหัวนะครับแล้วก็ในส่วนทางด้านก้นนะครับ ก็จะมีหนามอีกหนึ่งคู่นะครับชี้ไปทางด้านก้นนะครับ ส่วนของเอวนะครับก็จะมีหนามคล้ายๆกระทิงนะครับ ขึ้นมา งอขึ้นมาตรงด้านเอวนะครับ เลยเรียกว่ามดหนามกระทิงดำนะครับท่านผู้ชม
Okay.
คล้ายๆกับมดหนามกระทิงขนทองนั่นแหละครับท่านผู้ชมแต่มดหนามกระทิงดำเนี่ยนะครับสีค่อนข้างที่จะดำด้านนะครับแล้วก็ดุฝ่านะครับ เท่นะครับเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับเท่ฟาร์มมดหนามกระทิงขนทองขนทองนะครับ ท่านผู้ชม จากบทฟาร์มของกลุ่มรักมดนะครับได้เขียนเอาไว้ว่านะครับด้วยฟาร์มที่เจ้าหนามกระทิงดำของเราเนี่ยนะครับ มีหนามรอบตัวนะครับทำให้มัน ไม่กลัวใครนะครับมันก็จะเดินกลางนะครับไปตามป่านะครับไม่กลัวสัตว์อื่นเลยนะครับ เหมือนมันเหมือนมันเก๋านะครับเหมือนมันเก่งนะครับท่านผู้ชม ทั้งทั้งที่มันไม่มีเหล็กในนะครับไม่มีพิษภัยนะครับแต่มันมีหนามไว้คอยป้องกันตัวนะครับจากสัตว์ที่จะมาทำร้ายมัน อ่าเพื่อคางคกเพื่อกบเนี่ยนะครับ เวลา จะกินมันเข้าไปนะครับ มันก็จะโดนหนามนะครับต่ำ แล้วก็คายมันออกมานะครับ และการที่เขามีหนามอยู่ตามลำตัวนะครับ ก็เป็นการปรับตัวตามสภาพแวดล้อมนะครับ เพื่อความอยู่รอดนะครับ อ่าอย่างปลอดภัย โดยทั่วไปนะครับ จะพบมดประเภทนี้นะครับ อยู่ที่ ต้นไม้สูงนะครับ ตามต้นไม้สูงในป่านะครับ อ่า เวลาเขาตกลงมาเนี่ยนะครับ ก็จะมีหนามนะครับรอง กันกระแทกนะครับ เพื่อความปลอดภัยของตัวเขาเองนะครับท่านผู้ชม
Yes. Nope.
สำหรับมดหนามกระทิงดำของเราเนี่ยนะครับ เป็นมดที่ชอบกินน้ำหวานนะครับ ท่านผู้ชม ในส่วนของการ ผสมพันธุ์เนี่ยนะครับ เรายังไม่รู้ว่า น้องได้ผสมพันธุ์แล้วหรือยังนะครับ เพราะว่าปีกยังไม่ได้สลัดนะครับ
ปัง
อันนี้เราขอซื้อจากพี่ๆในเพจมานะครับ จากการแนะนำนะครับ การไข่นะครับ พี่ๆในเพจได้บอกว่าเขาที่ทำการเลี้ยงนะครับ ก็ประมาณสองเดือนนะครับ ท่านผู้ชม
Huh?
หนามกระทิงดำของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะ วางไข่นะครับ นานนะครับฝ่าจะวางไข่อ่ะท่านผู้ชม
ปัง
ใช้เวลาถึงสองเดือนเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวน้องหนามกระทิงดำของเราเนี่ยนะครับ ไข่เมื่อไหร่แล้วนะครับ เราจะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชม ได้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
Okay.
ก็ประมาณนี้นะครับ ท่านผู้ชมสำหรับมดหนามกระทิงดำที่เราได้นำมาเลี้ยงนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการ ให้น้ำหวานน้องนะครับ เดี๋ยวเราทำการให้น้ำหวานน้องโดย ตัดแผงยาเนี่ยนะครับท่านผู้ชม
Huh?
แผงยาก็จะมีเม็ดยาเม็ดเล็กๆนะครับทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะตัดเอาหลุมยาเล็กๆเนี่ยนะครับ ไปวางไว้ในหลอดนะครับ แล้วก็เอา น้ำหวานนะครับ หยอดลงไปในหลุมยานะครับ แล้วก็ให้น้องๆได้กินนะครับ
Nope.
เดี๋ยวเราจะเอาน้ำหวานนะครับ ใส่ ในหลุมยาที่เราได้ทำการตัดนะครับ แล้วก็ไปวางไว้ ปลายหลอดนะครับ เพื่อให้ นางพญามดของเรา นะครับ ได้กินน้ำหวาน จากในหลุมนี่นะครับ เป็นถ้วยมินินะครับ ถ้วยใส่ น้ำหวานมินินะครับ เพื่อไม่ให้หลอดของเราเนี่ยนะครับ เปื้อน หลังจากที่เราใส่น้ำหวานนะครับ ไปในถ้วย ที่ทำการให้มดหนามกระทิงดำของเราเรียบร้อยแล้ว เราก็ทำการอุดสำลีไว้นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวน้องเขาก็จะมากินน้ำหวานในถ้วยที่เราได้เตรียมไว้ให้นะครับ แค่นี้นะครับ อ่า หลอดของเราก็จะไม่เปื้อนน้ำหวานนะครับ เดี๋ยวน้องมดหนามกระทิงดำของเราก็จะมากินน้ำหวานในถ้วยประมาณนี้นะครับ ท่านผู้ชม
Okay.
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับมดหนามกระทิงดำของเรานะครับ เป็นมดที่ชื่นชอบมากที่สุดนะครับ ในบรรดามดก็ว่าได้นะครับ ในความคิดส่วนตัวของผมนะครับ ท่านผู้ชม เป็นมดที่ผมชอบที่สุดเลย เพราะมันเท่มากนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ และเดี๋ยวน้องหนามกระทิงดำของเราออกไข่เมื่อไหร่เนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ